สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอก ตะวันก็ตกดินแล้วนะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ไม่มีแสงตะวันแล้วนะคะ
ยายกินผักดองไม่เอาพรุ่งนี้จุดจบ ไม่ได้ยินเลย
มีอะไรกินบ้าง
มีหลายอย่างป้า
โอ้ยไฟตู้วันนี้เป็นส่วนเลยวันนี้
หลายอย่างแต่ว่าเยอะบ่เท่านั้นล่ะ
จ้า
ถ้าไปกินหรือว่า
มีอย่างแน่
อืมไปเยอะอึด
ว่าบ่ถือจ้ะ
เอานี่
จ้า สามสิบสามสิบ
ไว้กินมื้ออื่น
ก็มีของหวานนะคะเนี่ย มีของหวาน
มีปลาส้มก็มีนะ
ปลาส้มกินไม่ได้เอาอันดักแด้นี่แหละ
ทอนเจ็ดจ้ะ
ทำกับข้าวนะคะ
ให้พ่อกิน
นี่
เอาลูก
ข้าวตอนเย็นมีต้มยำด้วย
จ้า
ครับ
นะคะ ต้มยำอะไรเนาะ
ต้มยำรวมค่ะ
นิกกี้มึงเด้อมึงเด้อ
ต้มยำรวม
อ่ะไปใส่อันนะ
อันนี้ทำไมมันเหนียวแท้ไหนน้ำมัน
ก็อยู่ในนี้เลย
นี่ต้ม
อยู่ใน
ก็
แซ่บ
นี้เลย
มาวันนี้จ้า
โอ้ มันอยู่ในนี้เลยเหรอ
แซ่บนะ นี่ต้มยำรวม
อันนั้นก็เป็นลอดช่อง
อุ้ยต้มยำรวมแต่แต่แต่แซ่บอันนี้
อันหมงไม้จะบ้านหมงไม้นี่
หม้อละไม้สิบบาทลุง
สิบบาทจ้า
จ้าขอบคุณมากค่ะ
อืมก็อยากกินเนาะมันนะ
มีข้าวโพดด้วยข้าวโพดถุงเท่าไหร่นะ
ข้าวโพดถุงละสิบ
ถุงละสิบบาท
อ๋อนี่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 
ข้าวโพดสลีต้ม
นี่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 
ข้าวเหนียว
สิบ
นี่เนี่ยเนี่ยอุ้ยเราได้แล้วของกิน
สามสิบ
นี่นะคะ
เอาเล่นข้าวโพดอันนี้สิบบาทบอก
สิบบาทจ้ะ
ทำไมตะลอนต้อนเต้นอย่างนี้เนาะ
ก็มันเล็กมันไม่ใหญ่
มาลอกตอกแตกนะคะสิบบาทสิบบาทค่ะ
กินแล้วทีนี้นะ จ้าสิบบาทค่ะ
อุ้ย
แมลงวางบอ
เรียกบ้านนี่
นั่นซาบาทจ้า
ยี่สิบค่ะ ดักแด้
อันนี้ก็ยี่สิบดักแด้
จ่ายข้างหลังค่ะ
ป้าป้าป้าเป็นเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ของหวานนี่ก็สิบบาท
จ้า
แล้วก็อันนี้ดักแด้
ดักแด้ เป็นสี่สิบป้า
เออ
เป็นสี่สิบทอนหก
ที่ไหนล่ะต้องพักไว้อะ
ดักแด้นะเท่าไหร่
เศร้าจ้า
นี่ไง
จ้าตอนหกสิบ
ทอนหกครับ ขอบคุณมากป้า
อืมอืม
ปลาทูก็ยังอยู่นะคะก็จะให้
แต่ไม่ไหวมันสงสัยมันจะความดันขึ้น
คั่วดักแด้ให้เขากิน ให้กินดักแด้นี่แหละอีพ่อฟื้นค่อยขี้เกียจทำ
หัวของฉันที่ไรกระเป๋าเงินเลย
บอหรือเอาอันนี้บออันนี้ผัดมีปลาบอ
ไม่ไม่ไก่
อันนี้
โอ้ย กินไม่ได้หรอกแกเป็นฝีอยู่เป็นไฟลามทุ่งอยู่
อ่า
กินบ่ได้กินอันนี้
เป็นสามสิบทอนสิบบาท
ทอนสิบบาทจ้ะ
มันนี่เป็นนี่ ไตรเบะไปเถอะละ
อาทอนสิบบาทจ้ะ
จ้า
ก็ดูอันนี้ก่อนนะคะ ตอนเย็นเย็นค่ะ
ได้ผักมา
เย็นเย็นนะคะ <coughs> ตอนเย็นเย็นนะคะ อากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ก็โอ้ย ฝากดูคลิปหน่อยเด้อ วันนี้พ่อไปศาลก็เห็นว่าสิบคนดูนะคะ อุ้ย จะทำอะไรเนาะช่องน้อยๆนี่ ป้าคำใสอยู่บ้าน ป้าคำใสก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไร มันไม่มีคนมานะคะ ก็หดหู่ขนาดเลยรายได้ขายของก็ขายไม่ได้นะคะ โอ้ย คิดแล้วก็เหนื่อยเนาะปู่เอ้ยทำไม อดทนอดทนเดี๋ยวก็จะไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ วันนี้ก็ต้มข้าวใส่เกลือกินนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันเนาะข้าวก็หมด ไม่รู้จะทำยังไง จะไปกินอะไรเนาะก็แม่เป่าหอยแม่ผู้ใหญ่มาก็ไม่มีข้าวกินนะคะ โอ้ยข่อยละเมื่อย ก็เรา YouTube ก็ช่องน้อยๆสองเดือนสามเดือนได้ครั้งหนึ่งนะคะ ก็ดีแต่ <coughs> เงินผู้เฒ่าออกนะคะ ก็ได้หกร้อยเนาะ ก็คอยลำก็ยังไม่ได้ลำนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ไปหากินก็หา เหรอ
วันนี้ที่เข้าบัญชี ที่หกที่เจ็ดเริ่มเข้าบัญชี
เออ โอ้ย เงินนี่ก็เนาะ เงินผู้เฒ่าก็จะไม่ออกอีกนะคะ วันที่สิบทุกเดือนแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลง ทุกวันที่สิบนะคะ เงินผู้เฒ่าหกร้อยเนาะ เงินค่าครองชีพนะคะหกร้อยบาท โอ้ย ไม่รู้จะทำยังไง นอนขายของก็รอแล้วรออีกนะคะ รอจนจนเหนื่อย คิดว่าจะมี เอฟ ซี จะแวะมากดไลค์กดแชร์ให้ก็พ่อฟื้นเอาไปก็สิบคนนะคะ โอ้ยข่อยละอุกละอัง ทุกเท่าไรแห้งซ้ำปากกำกินมันหมกนะคะ ก็ขายของก็ขายไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง
อ้าวกลับมาทำไมลูก โอ้
ไม่ไม่ซื้อเสื้อช่วยแม่บ่สามวันแล้ว
ลืมอะไรอีก
<laughs> โอ้ยสามวันแล้วยังไม่ได้ขายอะไรเลย ลูกเอ้ย ก็โอ้ยรอแล้วรออีกนะคะ มาเด้อ เอฟ ซี นะคะ มากดไลค์กดแชร์ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะไปหากินอะไร โอ้ย ไปไหนก็ไปไม่ได้เนาะยาหนิง มีคนเบิงหลายปานใด ป้าโทผัวข่อยไปมุกผัดสิบคนภาวาโอ้ย แล้วก็ยืมเงินค่ารถเติมน้ำมันนะคะแปดร้อยบาทนะคะวันนี้ ผัดคนเบิงผัดเก้าคนสิบคนโอ้ยข่อยละอุกละอัง คันว่าผัดว่าบ่ฮักลุงพลฮักลุงพลฮักอยู่ แต่ว่ามันบ่มีเงินค่าน้ำมันเฮายืมไปคิดว่า อัน เอฟ ซี สิไปกดให้สิไปซ่องป้าคำใสกกอก ช่องหมวดฟื้นเด้อก็ ไม่ดูแล้วก็บอกว่าสิบคนนะคะ โอ้ย เมื่อยหลายบาทนี้ สิไปไสได้อย่าว่าเด้อว่าบ่ฮักลุงพลฮักค่ะ แต่ว่าเฮาไปแล้วมันก็ขาดกระเขินเนาะ ต้องเข้าใจนะคะ ฝากคลิปไปด้วยนะคะ คุณ เอฟ ซี ขา ก็ อยากไปก็อยากไปทุกที่แหละแต่ค่าน้ำมันมันไม่มี ถ้าเราหยิบยืมเขาก็เป็นหนี้นะคะ เนาะแล้วก็ไม่สบายด้วยนะคะ พอฝืนก็ไม่สบาย แต่ว่าก็อยากไปอยากให้กำลังใจลุงเนาะ ก็อย่างนี้แหละคนเราน่ะ บางคนก็ไม่รู้นะคะ จ้าได้ค่ะนี่ค่ะลูก เบอร์ไลน์ก็อยู่ตรงนี้นะลูก ก็ช่วยหน่อยอุ้ยสามวันนี้ไม่กระดิกพอตัวเลย ทำไม ก็ฝากช่องด้วยเด้อลูกเด้อป้าคำใจ
อันนี้นี่อ่ะเอวเท่าไหร่คะแม่
เอวอันนี้บ่ใส่ได้ตั้งแต่เอวยี่สิบเจ็ดจนถึงสามสิบเก้ามันยืดได้ free size
โอ้สวยสวย อันนี้ก็ free size เหรอคะ
free size ลูก จ้า
อันนี้ชุดชุดนี้เท่าไหร่ชุดภูไทยนะ
ชุดภูไทยนี่ชุดละพันลูก
เอาเอาอยากได้ชุดกูเลยเอาชุดลำลูกชุดลำเอาเลย
อืมชุดลำ
ชุดลำนะ
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์